สวัสดีจ้ะพี่น้อง มาพบกับช่อง Enang พากิน Channel จ้ะพี่น้องบ่ได้อัดคลิปหลายมื้อแล้วจ้ะเนาะ วันนี้ได้ ปลาเซลมอนจ้ะพี่น้องตำปลาเซลมอนใส่ข้าวปุ้นจ้ะ มากินนำกันเลยเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ เส้นข้าวปุ้นเลยจ้ะ สำหรับผู้ไม่กินดิบด้วยจ้ะเด้อก็ขออภัยด้วยจ้ะพี่น้อง อืม ข่าวสารบ้านเมืองเป็นยังไงเนาะจ้ะ เบิ่งข่าวหลาย บ่ได้ลงคลิปเลยเนาะ เป็นกำลังใจให้ทั้งสองฝ่ายนะจ๊ะเนาะ อืม ใส่กระเทียมดองน้ำจ้ะพี่น้อง อืม สีสดใส ซื้อวันนี้กินวันนี้จ้ะพี่น้อง อืม อืม ฉ่ำบ่พี่น้อง อืม สีไหมจ้ะพี่น้อง ฉ่ำมาก
Hmm. What'd you say? Really? You toured it. I know that way.
อื ม
I know. Mm. Let's see.
อืม
Serious. Tell
กระเทียมดองแซ่บๆพี่น้อง
What's wrong?
ส่งเป็นแต่กินยากเนาะ เอา
Mm-hmm. Just,
อืม
you know, I saw some books that were Savior. I know. I just wish I could save people.
ขาดบ่ได้คือผักกาดขาวนะจ๊ะพี่น้อง
I didn't.
I'll be back.
What are you doing?
I can't stick around during this. My daughter's up there. I'm not back in every
อืม
Hmm? Hold on. That's not percent. You go. Crap, I have to be on top of it. Okay. Well, you can I'll come down. Do I have diabetes? Oh, that's right. I forgot. You people say people can clean and something wrong and wrong. Everything. I have to learn that lesson.
กระเทียมดองเป็นกระเทียมแบบ บ่แม่นแบบว่า จั่งใดล่ะพี่น้อง เป็นขวดแก้วไหมจ๊ะ ก็ซื้อจากร้านเอเชียเหมือนเดิม
Well, what'd you see last?
ใส่ไปหัวหนึ่งเลยพี่น้องเอ้ย
So, what's up with you and Jean?
อืม โคตรพ่อ
It was hard not to notice. Everything
มาเด้อ มาแล้วจ้า
up that rope, huh?
ผู้ใดคอแซลมอนมาทางนี้เด้อ
Just stresses of the job. You know how it is. Kind of surprised you
อื ม
But you always said you couldn't hack a wife.
Hey, I was gonna do it anyway.
All right.
หลังจากที่ลดหุ่นมาหลายวันแล้วพี่น้องลดหุ่นพะนะเฮ้ยช่างกะบอกเนาะ ลดหุ่นพี่น้อง หลังจากที่กินไข่ต้มมาหลายวัน ชดเชย แซลมอนน้ำนะ สิลดหุ่นพี่น้องเอ้ยลดหุ่นไม่บาน ย่านพ่อแม่ย่านแม่ตกใจ จะได้จักโลบ่หูเลยจ้ะ แต่ก็จะพยายามนะ วันนี้ก็ อนุโลมไปสักก่อนนะจ๊ะนะ คนสิจอยไปหนาอนุโลมไปเรื่อยๆนะ อืม อืม ครับ
Got you now, you best.
แม่นแท้พี่น้อง ใช้น้ำกระเทียมดองน้ำ คัก สูตรไผสูตรมันนะจ๊ะอืม สีแม่จ้ะโอ้ยโพด อืม อืม มาเลยจ้ะเด้อ อืม ไม่คาวเด้อพี่น้องเด้อ รุ่นนี้บ่มีข้าว แต่เป็นข้าวคือข้าวเดียวหมดจ้ะพี่น้อง ข้าวเดียวไก่หมดละ อืม
What's next?
กระเทียมดองรุ่นนี้พี่น้อง ใส่ก๋วยเตี๋ยวก็แซ่บ เอาไปต้มเป็นน้ำก๋วยเตี๋ยวจ้ะเนาะใส่ยำ ใส่ส้มตำก็ได้จ้ะพี่น้อง
Everybody sit tight. I gotta.
อืม
You go. Uh,
อ่ะพี่น้องอีกจะค่ำบ่ สิจากล่ะ อ่ะครับสุดท้ายเจ็บพี่น้องเด้อ อือหือ อืม อืม
What? Please, just listen to me. Seeing what I do, John. Better than hell. Cover, bitch.
คลิปนี้ก็เอาไว้สนิทเนาะจ้ะพี่น้องเนาะมาสวัสดีทักทายพอได้เจอกันหลายวันเนาะประมาณสองเกือบสองอาทิตย์มั้งเนาะ ไม่ได้ลงคลิปเลยพี่น้องเลยข่อยยากเจ้าข่อยยากหยังบ่ฮู้คือกันละจ้ะ นั่นแหละจ้ะอันยากเรื่องอาหารการกินเนาะจ้ะพี่น้องเนาะถึงเจ้าของสิอยากลดหุ่นนำเนาะจ้ะเนาะ ก็มาแวะทักทายคิดถึงมากๆจ้า ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งติ๊งๆให้ด้วยนะจ้ะเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีค่ะบ๊ายบาย